โอปอซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นมีสูตรตัดเพิ่นก็อยากได้ชุดเต็ม แล้วบางคนเพิ่นบ่มีสูตรตัดเพิ่นก็อยากได้ชุดเน้นสำหรับผู้ตัดบ่เป็นค่ะ
ครับ
สวัสดีโอปอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีโอปอนะโอ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดก้านะครับผม
ได้ยินข่าวว่าถูกทุกงวดงวดที่ผ่านมาบนล่างเลยเหรอครับ
โอ้ทุกงวดเลยนะแอดก้า เน้นล่างครับเน้นล่าง
บนล่างเลยเหรอ เน้นล่าง
อืม
เน้นล่าง
แต่ว่า
แต่ว่า
กันกันบน
บนล่าง
เน้นล่าง ส่วนมากจะมาล่าง
ซื้อบนไว้น้อยๆ
ใช่ครับ
เน้นซื้อล่างไว้หลายๆ
ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
ก็ ก็ทำเรื่อยๆ ทำทุกงวดแหละครับผมทำส่งเมืองนอก
ครับ โอ้ ส่งถึงเมืองนอก
โอ้ส่ง
<laughs> โกอินเตอร์
โอ
ทำ
<laughs>
้
ไมถึงว่าทำ
ส่งไปไกล
ทำไมทำส่งเมืองนอกคือ เอฟ ซี คุณแม่ที่อยู่เมืองนอกท่านจะโทรมาขอ มาขอตลอด มาขอในส่วนตัวตลอด อืม เพราะว่าเรา เราปล่อยออกช่องไป มัน มันเป็นเลขสูตรไง มัน มันหลายหาง
ครับ
มันหลายหาง เขาก็ว่ามันเยอะ
ครับ
อืม ก็เลยเอาตัดปัญหาไปคือ เอา ใครอยากได้ก็โทรมาขอเอา
อืมครับ
อืม งวดก่อน ก่อนนู้นเขาก็ถูกสามแสน
ครับ
อ่า ชุดที่หกห้า งวดถัดมาก็อะไรห้าหกใช่ไหม
ครับ
อ่า ที่ติดติดกันมาเนี่ยครับผม งวดเมื่อกี้ก็ห้าแปดนะครับ นี่นี่ให้ดูก่อน
ขอดู
ห้าแปด
ห้าแปด
ค่ะ อันนี้ห้าแปดแล้ว
อืมครับ
ห้าแปด อันนี้คือชุดตัดนะครับผม
ค่ะชุดตัดชุดเต็มก็
ชุดตัด
ชุด
เข้า
ชุดเต็ม ชุดเต็มก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อื
ส่วนมากจะ
ม เน้นล่างแต่มันไปบน
เน้นล่างนะครับ ส่วนมากจะเน้นล่างนะ
อ๋อ ส่วนมากจะมาล่าง
ครับ หลังจากที่เราปล่อยชุดเต็มกันไปแล้วเนาะแต่ว่าแอดก้าเพิ่ง
ครับ
เพิ่งจะมานะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสูตรนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะ
ครับ มันมาตั้งแต่คุณพ่อเมืองเพชรนะ คุณพ่อเมืองเพชรให้สูตรผมมา
ไม่สองปีเลยเหรอ
สองปีแล้ว คือเป็นชุดสามตัว ชุดตลอดชีพนะ ถ้ามีหลักร้อยมาใส่นี่เข้าสามตัวตลอดนะ
มันเป็นชุดบน
ใช่ เป็นชุดบน
ครับ
แต่ว่าสถิติมันชอบออกข้างล่าง
มันชอบออกข้างล่าง แล้วแล้วมันชอบ
อ๋อ
สมมุติปล่อยทีไรเนี่ย มัน
มันชอบหาม
มันชอบหาม ไม่หามก็เบิ้ล
เออไปหาหลัก
เออ
อ๋อ
ร้อยใส่โลดน่ะอืม
ก็เลย ใช่ ถ้าผมปล่อยทีไรเนี่ยมันชอบหามตลอดนะ ไม่หามก็เบิ้ล งวด งวดเมื่อกี้ปล่อย มันก็อะไรนะ หกสี่หก มันจะเป็นแบบนี้ เออ เวลาปล่อยสามตัวมันเป็นทุกทีเลย
อืม
อืม ก็มีหลายท่านนะครับ โทรมาขอสูตรผมอยู่ก็ ผมก็ให้ไปนะครับ เป็น เป็นชุดตลอดชีพ เป็นบนแต่ต้องมีหลักร้อยที่แม่นๆ
ให้ไปตัดเอา
ไปตัดเอา ไปทำเอา ก็คือไม่ ไม่หวงครับ ไม่หวง
แต่ว่าเขาสู้ปีสู้งวดบ่ เขาตลอดบ่
ก็เข้านะ ถ้าเกิดเรามีหลักร้อยแม่นๆนะ คือเข้า
ปีหนึ่งหลุดกี่ครั้ง
ชุดไหนชุดสามตัวหรือสองตัว
ก็ชุดเต็มนั่นแหละ
ชุดเต็มของคุณพ่อเมืองเพชร ก็อย่างที่ผมว่าถ้ามีหลักร้อยก็คือเข้าตลอดเลยไง
ไม่หลุด
ไม่หลุด ไม่หลุด ถ้ามีหลักร้อยแม่นๆนะ
อืม เลขวิ่งล่ะ
เลขวิ่ง เลขวิ่งก็มีหลุดบ้างครับผม มีหลุดบ้าง
อืมแต่ว่าหนึ่งปีหลุดกี่ครั้งเลขวิ่ง
นะครับ หนึ่งปีจะหลุดอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนี่แหละครับผม
เอ้า งวดนี้แล่นตัวใดหั้นนี่
อืม
งวดนี้นะฮะ วิ่ง วิ่งสี่ วิ่งห้า วิ่งแปด
ถ้าไม่มีติดนี่คือไม่ถูก
ครับผม
ติดทุกงวด
ก็มันไม่หลุดอยู่ มันก็ปีหนึ่งหลุดหลุดหลุดสองงวดประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้ดีชุดเต็มนะ ถ้ามีหลักร้อยมาใส่นี่คือเข้าตลอดนะ แต่ผมหาหลักร้อยไม่ได้สักที
ค่ะ
เออ
มันเป็นสูตรล็อก
ใช่
ถ้าเราปล่อยสามตัวปุ๊บ เลขจะหามทันที
ครับ คือสูตร สูตรอันเนี้ย มันจะเป็นชุดสามตัวนะ มัน มัน มันจะเข้าโต๊ด ส่วนมากจะเข้าโต๊ด
อืม
อืม มันไม่ได้เข้าตรงๆ
เขาบอกให้โต๊ดเยอะๆ
ใช่ โต๊ดเยอะๆกว่าตรง เออ
อืม เดี๋ยวสิทดสอบบ่หันเบิกทรัพย์ก็ลองจับดิ
ใช่ต้องลองทดสอบ ใช่
เบิกทรัพย์ก็เอาสามไปใส่หลักร้อยได้ซื้อสามหกสี่แหมโอปอ
ครับ
เลยบ่ถือซ้ำ
อ่า ตอน
อืม
ตอนแรกก็อย่างว่าแหละครับ ตอนแรก อ่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่าโอปอปล่อยให้หน่อย เอาสูตรโอปอไปน่ะ เข้าตลอดเลย กลับมาปล่อยอีกได้ไหม โอเค เอา ถ้าอยากได้ผมก็จัดให้
ที่แรกขี้คร้านเฮ็ดซ่าอ่านคนจมมาหลายตัวเลยคร้าน
มันหลายตัว เออ มันหลายตัว ผม ผมก็เลย โอ้ย ใจออก เว้ย
แต่ว่าคันผู้ใดได้เลขมาเฮามาเบิ่งในล็อกมันก็ได้อยู่เดะเนาะ
เออ ใช่ครับ
ถ้าถ้ามีใครมีเลขตัดเลขดับนี้คัดออกได้
โอ้ แจ๋วเลย ถ้าเกิดคน
อืม
คนที่เก่งๆ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอันนี้มีคนเก่งเยอะ
เฉพาะคนคำนวณนะ
ต้องต้องมีสูตรดับด้วย
ใช่ ใช่
อืม
เขาก็ตัดออกได้
ใช่ คุณพ่อแกให้ผมมานี่ โอ้ ผมก็ ผมถูก ผมถูกเป็นประจำนะ แต่ว่าผมก็ไม่ถูกเยอะหรอก เพราะว่ามันเป็นชุดสามตัว
มันหลายตัว อืม
แล้ว แล้วก็มันมีหลายหาง มันมีทั้งหมด สามสิบ กว่าหางนะ เออ แต่ผมก็หาหลักร้อยมาใส่ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ว่า
ส่วนมากจะออกโต๊ดเนาะ
เดินดีอยู่เดินดีอยู่ใช่ส่วนมากออกโต๊ดมันได้มันได้ไม่เยอะนะ
มันจะออกตัวกลับกัน
อืม
มันก็ได้ไม่เยอะมันหลายตัวเราก็ซื้อสิบบาทยี่สิบบาท
ครับ ใช่ ทีนี้พอ พอมาเจออีกท่านหนึ่งก็มาสอนสูตรผมเป็น เป็นใช้สูตรของคุณพ่อเมืองเพชรแหละมาตัดเป็นล่าง ปรากฏว่าเดินดีเข้าตลอดนะทีนี้นะ
อืม ครับผม
เออ ครับ ก็เลยทำไปทำไป ก็เลยทำซื้อเองบ้าง ทำให้คุณแม่ที่อยู่เมืองนอกบ้าง ก็หลายท่านนะครับ
ครับ
เออ ท่านมีกลุ่มของท่านนะ
อืม
เออ ท่านก็มาขอ ผมก็เอา เอาชุดเต็มนี่แหละไป คุณแม่ไปตัดเอาเลย งวดก่อนก็ถูก
อืม
สามแสน งวดที่แล้วก็ถูก แสนแปด งวดเมื่อกี้ได้อยู่ประมาณ แปดเก้าหมื่นนี่แหละครับผม อืม
ครับ
ครับท่านก็
ขอเบิ่งแหน่ค่ะบัดนี้สูตรเต็ม
มาร่วมสร้างพญานาคอยู่ครับ
อยากเห็นสูตรเต็มบัดนี้พี่น้อง
อ่ะอันนี้ เน้นนะครับ เป็นชุดเต็มก่อนเนาะ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจะมีชุดตัดให้นะครับ วันนี้แหละครับจะเป็นชุดตัดให้ เดี๋ยว เอฟ ซี จะมาดราม่าผมอีก โอ้ย
อย่าตกใจ
ให้หลายขนาดนี้มันก็ถูกแล้วเนาะ เอา
ต้องบอกไว้ก่อนว่าห้ามตกใจอันนี้สูตรเต็มเอา
ใช่ อย่าตกใจ
ตกใจ
กลางๆ
ล่างนะครับ ล่างนะ เอฟ ซี นะ เน้นล่างนะครับ กันบน
ล่าง
อันนี้คือให้ไปตัดเอา
ใช่
แต่ว่ากสิตัดให้อยู่ ตัดนี่คือตัวสอบโอปอนว่า
อันนี้ดู ครับผม
มักตัวใดก็ตัดเอาตัวนั้นคือว่าหั่นล่ะ
งวด งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเลยนะ
เอียงมาทาง
ห้าแปด
อ่าค่อยไหลไปคือไปทางพุ่นให้เพิ่นแคปไว้
อันนี้เป็นชุดเต็มเลย
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับผม
เอฟซีเอ้ย
เห็นบ่บุนี่
ชุดเต็มนะครับผมเป็นสูตรคำนวณ
ใช่ใช่อย่าอย่าอย่าเพิ่งดราม่าเด้อ
เป็นสูตรคำนวณนะครับผม
ผมเห็นเจนุชแล้วผมก็ปวดหัวพอแล้ว
บ่ถือสิไปไสหลายปานนี้นะ
แม่นว่าถือที่ไปไซมันก็จริงเนาะ
อา
<laughs> มันก็สิไปไสมันถืออยู่นี่ละว่าติ
อืม มันถึงในนี้แหละ
<laughs>
ถ้าเกิดให้น้อยมันก็จะไม่ถูกเนาะแอดก้าเนาะ
ครับผมให้น้อย
เออ
เออ
มันมีความเสี่ยงเยอะ
ใช่
ให้ให้โตน้อยโตนี่ใจให้มันนานถือติ
แมน
เอาไปเต็มกระดาษเลยว่าติ
แต่สำหรับผมผมซื้อทุกตัวนะ
<laughs>
ผมซื้อทุกตัวอยู่แต่ว่า
แต่ว่าโอปอกลับบ่
ฮะ ส่วนมากผมผมจะไม่ค่อยกลับนะ ถูกคือถูกไม่ถูกคือไม่ถูกเลย
โอ
อืม
้
ส่วนมากจะไม่กลับนะของผม
งวดที่แล้วถือที่สัน 58 ตรงๆ
โอ้โหเต็มเต็มแล้วครับ เบิกทรัพย์
เออถ้ากลับนี่บ่ถือ
อืม ไม่
บ่ได้กินนะเนาะคันกลับ
ไม่ไม่กลับ ส่วนมากไม่กลับถ้ากลับ
มันหลายตัว
ถ้ากลับปุ๊บมันจะยังไงอะมันใช้ทุนหลายไหม
ถ้าคือซื้อไม่กลับ
ครับ ถูกคือถูกเนาะไม่ถูกคือไม่ถูกนะครับผม
บาดนี้
ครับ
อืม
บางคนเขาก็บ่อยากซื้อหลายๆเลยบัดนี้อยากให้ตัดให้น้อยลงกว่านั้นได้บ่ว่าซั่น
ครับ ตัดแล้วก็วงกลมจะเหลือแค่สี่หาง
นี่
อืม นะครับ
จากหลาย ๆ ตัวนะอ่ะ เอฟ ซี ชอบเลยใช่ไหม
อาชอบแล้วน่ะ
อ่า ชอบเลย แต่เน้นล่างนะครับ
เออ
เน้นล่างของผม
เน้นล่าง
เน้นล่างแค่ซื้อบนไหม
ส่วนตัวผมคือไม่กลับฮะ
ซื้อบนไหม
ก็ขึ้นบนหน่อยๆนะ
ไม่ต้องซื้อเยอะ
กันไว้ด้วย
กันกันไว้กันไว้ แต่ว่าของผมจะเน้นล่างนะครับ
อืม
เน้นล่างล่างแบบไม่ต้องกลับเลย
อืม
วงกลมให้คือสี่หางนะครับ แต่มันก็ไม่การันตีนะว่ามันจะเข้าในวงกลมผมตลอด แต่งวดเมื่อกี้เข้าอยู่
อ่ะขอเบิ่งแหน่บาดนี้ชุดเจาะเนาะ
ชุด ชุดเจาะ นี่ครับ
เจาะเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้ครับผม
มีหกเก้าเออเดี๋ยวอ่านให้ เอฟ ซี ก่อนเพิ่นขอมา
อ่า
ชุดตัดเด้อค่ะมีหกเก้าสี่เก้าสี่สามห้าเก้าห้าสามแปดหนึ่งแปดสามแล้วก็แปดสองส่วนห้าศูนย์นี่ฝันบ่จ้ะ
ฝัน
ฝันว่าจังไดก็ฝัน
อืม
จำได้บ่
จำได้จำได้ เขาเขาบอกหัวห้าหัวหก ผมก็ตีแต่ห้าศูนย์มาเบิกทรัพย์
บ่
อืม ขอเพิ่มอีกสักตัวได้ไหม
ตัวใด
คือ
ฝันบ่
ฝันฝันฝันคืออ่าขับขับรถอ่ารถเก๋งรถเก๋งน้อย แล้วก็มีใครไม่รู้ คนกลางคนเนี่ยแหละครับผม ปรากฏว่าขับรถกันไปในค่ายทหาร นั่งแกนั่งข้างหลังเนาะ เจอทหารเอา sniper เนี่ย
อืม
ส่องหัวเลย ตุยเลย เลือดซะเต็มรถเลยทีนี้
อ้าว
เออ เขาก็เลย เอฟ ซี ก็เลยคอมเมนต์มาว่าหัวห้าหัวหกนะแอดอย่าลืมนะมันว่าอย่างนี้นะ
ตายก็ศูนย์
อืม
อย่างงี้
อืม
เอาตัวเก่าอีกแล้วบ่
ยิงหัวเลยนะ
ยิงหัว
ฮะ
ห้าหกกับตัวเก่าตัว
ไม่ท่านเสียไหม
เอายกมาเบิ่ง
นี่
โอ้สิเป็นหกศูนย์
ใช่
อือ ห้าศูนย์หกศูนย์
หัวห้าหัวหกเขาว่าอย่างนี้ยิง
อันนี้ฝัน
ครับ
ยิงหัวเลยนะ
ครับ
คือฝันนี่ห้าศูนย์หกศูนย์
เออ
โอเคค่ะตีช่วยกันเด้อ
อันนี้เป็นฝันนะครับผม
ตีช่วยกัน แปลช่วยกันนะครับผม
เห็นปะ
อาจับนิ่งๆ
เห็นครับชัดมากนะครับผม
ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านความฝันตีซอยกันเด้อค่ะ เอียงมาทั้งพี่นะเออ
เน้นล่างนะครับผมเน้นล่างนะ